ค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรชราประทาดขามแก่นจงอ่างคร่างสอดแจงค่ะคุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาสิไปกำลังให้กำลังใจสามีนะคะ เดี๋ยวสิไปให้กำลังใจสามีค่ะ สามีกำลังทำการซ้อมหมอลำอยู่ค่ะนะคะ ภรรยายังจงอางนะคะ ก็ต้องไปให้กำลังใจคุณสามีค่ะ คุณสามีกำลังทำการซ้อมอยู่นะคะ
แต่เขาจังสิแตกออกจากนี้ไปได้ เขาต้องหาวิธีนำเด้ ตอนนั้นที่ยายไปหายายนางดูๆน่ะที่เราให้ทายน่ะยายขอเราทายน่ะ เริ่มมีคนข้างนอกกระแสนอกจอนี้มา
มาให้กำลังใจสามีค่ะ ให้กำลังใจสามีกำลัง กำลังบอกบทค่ะ กำลังกระจายบทค่ะ
ฉันบ่อยากไปพ้อนางตายแฮง
กำลังกระจายบทให้ลูกน้อง กำลังกระจายบทให้พระเอกต่างๆ ให้นางเอกค่ะ ภรรยาก็มาทำหน้าที่ค่ะ เป็นกำลังใจที่ดีให้สามีนะคะ ในหน้าที่ภรรยาจั่งซี้ก็ต้องมาทำหน้าที่ เป็นกำลังแรงอกแรงใจให้สามี เพราะฉะนั้นแล้วก็นี่คือหน้าที่ของภรรยาล่ะค่ะ คุณผู้ชมค่ะ พุ่นท่านอภิมหากำนัน มาหือมา
เย่คือฮอดเราอยู่แต่ว่าเย่ก็คือว่านั่นล่ะ ไอ้เย่ใจดีก็ดีก็ ที่สอง
ให้กำลังใจสามีค่ะ
เออรับกับมาซอฉัน
ในการซ้อมต่างๆนะคะ ผัวทำงานเมื่อย
ฉัน
ผู้เมียเองก็ มาเบิ่งดูแลความเรียบร้อยให้กำลังใจ
บ่เคยคิดว่าเป็นคนนอก
เอ้อ ขอเป็นแรงใจซึ่งกันและกันค่ะ
ตระกูลนี่พวกมาล่ำเนี่ยบนมารับคือบ่เคยว่าหยังให้เย่เลยแต่พอเย่บริสุทธิ์ใจเย่ไปหาไผก็ได้ไปกินข้าวเฮียนไผก็ได้แต่ผัดไทย เย่จะไปกินกาแฟเฮียนแม่ล่ำก็ได้เฮียนแม่บนก็ได้เย่บ่มีปัญหา กูเครียด กูเครียดตอนว่าคนนอกนะไม่ไม่ลำอย่าไปยุ่งว่าชั่วชั่วไม่ติ
กำลังซ้อมบทค่ะ กำลังซ้อมบทกันค่ะ กำลังซ้อมบทให้พ่อลุงตุ่นกับพ่อลุงฮอค่ะ แต่ว่าสะออนแต่ผู้อยู่สูงสูงกว่าหมู่พู้นล่ะ
ผู้นางขากล้วยห่างเลย
เออ ผู้นั่งขาไขว่ห้างท่านอภิมหามหึมากำนันแพ
ตลกดังเสียงเสียงวีหกด้วยนั่น ตลกก็ต้องซ้อมเลี้ยงไม้ทุกอาทิตย์พี่น้องเอ้ยเดี๋ยวนี้
อันพี่น้องเบิ่งสิให้เบิ่งคักคัก คันเราบ่ถ่ายก็บ่ถ่ายนำเราเดะ
ตอนนี้กำลังซ้อมนะ
ความเฒ่าเป็นเหตุเนาะ อื้อ คันเราบ่ถ่ายจั่งซี้ก็บ่ยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่ายนำเราเดะ
กำลังเข้าฉากนะคะ
โพดโพอีหลี ย้านแต่เราได้ลื่นได้ร่วงแหมพี่น้อง เป็นหยังจั่งเป็นจั่งซั้นฮึ ช่องไฝทองยองใยปลอดภัยไร้กังวลคนประหยัด อั่น ร้อยเกินนี่ฮึ
อันนี้กำลังแกงเฮาค่ะ
คันเราบ่ถ่ายนี่ก็บ่ถ่ายนำเราค่ะ
กำลังแกงเฮา
คันบ่เห็นเมียหัวหน้ามาถ่ายสามีนี่ก็บ่อยากยกโทรศัพท์ขึ้นมาถ่าย เออ คันเมียหัวหน้ามาถ่ายสามีปั๊บปุ๊บปั๊บนี่ ยกโทรศัพท์ขึ้นมาโลด ย้านแต่เราได้ลื่น เป็นหยังจั่งเป็นจั่งซั้นเอาผู้เฒ่าเอาพี่น้อง เออ นี่บ่เพิ่นว่าผู้เฒ่าย้านเด็กน้อยได้ลื่นบ่นี่ โพดอีหลีเบิ่งแหน่ คักอีหลี โอ๊ย สักมื้อหนึ่งสิล่อเลาไปเก็บเห็ดแล้วซุกเลาลงห้วยอยู่ ให้งูเหลือมอั่น อั่นกินเลาอยู่
แม่ฉันบ่ให้ไปได้แม่ฉันย้านงูเหลี่ยม
เจ้าเป็นตาย้านกว่างูเหลือมพู้นน่ะแม่
แม่ฉันย้านงูเหลี่ยมว่าฉันบอกเลี้ยงงูเหลี่ยมในคลิปคลิปหนึ่งบ่ให้ฉันไปเก็บเห็ดเลยฉันต้องเว้าในคลิปว่าวันนี้มาเก็บเห็ดหลายคนมากับพ่อนั่นพ่อนี่ไป
เออ
แล้วจะสิสำบายใจ
งานถนัดเลาเลยค่ะ ท่านอภิมหามหึมาน่ะ เออ งาน งานเข้าทางหลังนี่
คุณผู้นางหัวขวนกับหัวขวนเสยค่ะ
อืม
คุณนายอยู่คุณนอนอยู่ไอ้เต้านอนอยู่กับนางหัวขวนไอ้ไอ้เสย
เออ น้องยูก็หัวขวัญค่ะ
คุณน่ะ
พู้น บัดนี้เบิ่งพู้น ช่อง ช่องนั้นก็ถ่ายอีกแล้วเบิ่งพี่น้องเบิ่ง ย้านแต่กันได้ลื่นอีหลีเดะ โพดโพอีหลี พู้นน่ะ
เออคือบ่ให้เอาเปรียบกันได้เลยสิ
บ่ ช่องพระพันปีก็ถ่ายแล้วค่ะ
เออประพันปีค่ะ
พู้น จักหน่อยช่อง อั่น อั่น องค์ราชาเพิ่นก็สิยกขึ้นมาถ่ายอีกค่ะ เบิ่ง <laughs> เบิ่งพระพันปีเพิ่นบ่เห็นหุ่งเทิงใส่แว่นเทิงเบิดเบิ่งพู้น เทิงซูมเบิ่งแหน่พี่น้อง เพิ่นยังบ่รู้อยู่เดะว่าเราเว้าพื้นเพิ่นพี่น้องเอ้ย <laughs>
ผู้กำกับผู้กำกับ
นั่น มาแล้วบาดนี้
ทายกลับไปกลับมาทาย
พู้นมาแล้วค่ะ ผู้ตัดสินค่ะคณะกรรมการค่ะ
ทายกันเอง ทายกันเอง
คณะกรรมการพี่น้อง
ทายกันเองไอ้ทายไอ้ทายกันเองเนี่ยทายกันเองแล้วก็เว้าพื้นกันเว้าพื้นกันต้นหนา
เออ พระเอก พระเอกหนุ่ม อั่น หกร้อยล้านปี พี่น้องบ่มี โอ้ คือจั่งสตาฟไว้ว่าแม่น อั่น คือจั่ง คือจั่งกวางติดนำฝาผนังนี่แหมพี่น้อง อือ ไปเอิ้นพระเอกคำแคนมายืนเรียงโลด คันว่าผู้ อั่น คัน คันว่าเลาสู้พระเอกคำแคนบ่ได้นี่เอ้า
สะอ่อนถุงใส่เงินบ่
เอา เรายังเป็นวัยรุ่นอยู่เด้
แต่ว่าจะเสียเงินใส่มาใส่ถุง
เบิ่งจังไดเราก็เป็นวัยรุ่นเราแต่ง
ก็จั่งว่านั่นล่ะ
การแต่งตัวการหยังเราเป็นวัยรุ่นยังเนียบอยู่
ค่ะ ว่าแม่น อั่น ว่าแม่นยี่สิบห้าปีพู้นเดะเดี๋ยวนี้
หมายถึงถุงบ่ แต่เงินนี่คือสิบ่คือดอก เดี๋ยวเบิ่งแล้ว
บรรยากาศการซ้อมของเราก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะพี่น้อง น้องๆเรานะคะแย่จมูกก่อนเข้าบ้านนะคะตรวจโควิดเรียบร้อยแล้วค่ะไม่ใส่แมสก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเราตรวจโควิดแล้วนะคะ
ค่ะ มุมทางนี้ มุมทางนี้ อั่น สมาคมก้มหน้า
สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ น้องจงอางทางซอดแจ้งด้วยนะครับฝากติด
เมียหัวหน้า เมียหัวหน้า เว้าให้มันถูก
อ๋อ เมียหัวหน้า
บอสหญิง
บอสหญิง
อืม
จงอางยูกิเพนปากา
บอสหญิง
บอสหญิงจงอางยูกิเพนปากา
สิมา โอ๊ย สิมาอยู่กี่เพ็ญผกาอิหยัง
อ๋อ บอสหญิง จงอาง แดนกิมจิ
โอ๊ย
เอาตั้งเอาซะสัน
บ่เข้า บ่เข้าใจอิหยังเลย
ฝาก เอฟ ซี ของจงอางด้วยนะครับ ชื่อเฟซแม็กสุริยา แม็กสุริยา เว้นวรรคนามวิหกนะครับ ฝากเฟซแม็กด้วย ฝากติดตามด้วยนะครับ คือแบบเราจะมีของขายอยู่นั่นนะคุณเข้าไปเยอะๆเลยครับ แอดไปเยอะๆนะครับ <laughs> แอดเข้าไปเยอะๆครับ
เออ โพดโพคัก
ถ้าเราขายของ เราก็จะมีปลาร้านางเอกสาวพรณภาพรด้วยนะครับขายครับ
อืม กินทันทีขี้ทันควันค่ะ
จริงๆครับ กินวันนี้ขี้เต็มที่นอน
อีหยัง
ปลาแดก
ไปแดกไผ
ปลาแดกนางเอกพราวเอา
โอ้สโลแกนแล้วอ่ะ
เออ
คนคนคนขายยิ้มคนชิมชัก
<laughs> นางเอกปลาแดก ปลาแดกนางเอกพราวน่ะ คนขายยิ้ม คนกิน คนชิม
คนชิมชัก
คนชิมชัก
กินทันทีขี้ทันควร
กินทันทีขี้ทันควัน
ปลาแดกบ่เคยผสมปลามิแต่หนูทองขาวล้วน
ไม่จริง กินวันนี้ขี้เต็มที่นอน
<laughs> แม่มึงบัดนี้สูตรหนูทองขาวบัดนี้
แดกแพร อ้วนๆอย่างแพรต้องกินนะ กินวันนี้
มาแล้วบัดนี้เบิ่ง
ขี้เต็มที่นอนขี้เลยกิน
นะมา
ผู้ใดเป็นผู้ซิมบัดนี้
คือสมมติว่าใส่ตำใส่ตำหุ่งเนี่ยปลาแดกพระนภาพันธ์ใส่ตำหุ่ง ซีมหนึ่งคำสวดอภิธรรมเจ็ดคืน
<laughs>
เกิด ชิมหนึ่งคำสวยคำเจ็ดคืน
เอื้อยปลาแดกเจ้ามาเป็นตาได้ขายดีแท้
ป้าเด็กนางเอกสาวพาหัวหลกแต่ดูหัวมันด้วย
ฮะ
หัวก็หัวหลก
แซ่บนัวสโลแกนแซ่บนัวหัวลกค่ะ
แซ่บนัวหัวหลกครับ
แซ่บนัวหัวโหลก
แมน
สโลแกนคือแซ่บนัวหัวโหลก
จริงๆหากคุณซื้อปลาร้านางเอกพาวคุณไม่ต้องซื้อผงชูรสเพราะว่าเทใส่ปลาร้าลงคุณจะได้
แมนแซ่บนัวหัวลก
แต่ไก่ย่างนางเอกพาวนะอร่อยมากเลยนะ
ผงชูรสครึ่งโล
เออดีอยู่แซ่บนัวหัวโหลก
ไก่ย่างนางเอกพาวนะยอดยอดกดไลค์เนี่ยเยอะมากที่แม่โพสต์รูปไก่ย่าง
ย่องอยู่ย่อง
บ่มีสูตรอันนั้นโหลกบ่
ตั้งแต่ขอเป็นนางเอกพาว
อันไหนลก
จุดจุด
แม่
ลกคือกัน
จุด
เพิ่ง
เบิดเด้
จุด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 หมอยโหลกแหม
โพสต์รูปอ้อมอีปูมายายแต่เมื่อวานสามพันกว่าไลค์
อย่าลกทุกอย่างเลยนะคะฝากน้ำปลาร้าด้วยนะคะสาววลัง
เดี๋ยว
อ้อมอีปู
ผ้านัวเด้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เฉยๆ
อ
คนหัวลก
น้ำปลาร้า
โพสต์รูปกับตาเห็ดเจ็ดพันกว่าไลค์
ซ้ำนี่ คน นี่เท่าไหร่
โพสต์รูปกับปีกไก่หาพันถ่ายรูปเจ้าของโพสต์ลงบ่ได้เพราะลอยไลค์
โอ๊ยเนาะ
คนบ่เบิ่งเนาะ
คนหัวลกเท่านี้
แกง
จับของช่างบ่มีผู้เบิ่ง
คนนี้เท่าไหร่
แกง
เอ้ยพระเอกบ่น่าจะพูดดอก
มึงว่ากูกินเป็นบ่เอา
เบิ่งกันทั้งไตให้แน่มาเลย
เออ
อยากเลียละสิ
เย้ย เอาพี่จัน
เบื่อ
เออเอามา
มันมาอาบน้ำ
ฮะ
มื้อเช้านี่เด้อ
จักมือแล้ว
ผ้าทาของน้ำมันบอกว่ามันอาบน้ำน้ำบ่ทน
เออ
ไหนๆเจ้าของเขาก็พูดแล้วไม่กินรถ
จักเทียแม่ กูสิอาบน้ำแม
เออ่
ไม่หยังนี่
กูสิอาบน้ำ
เออ
เขาเปลี่ยนผ้าออกไปแล้วเด้
คุณมาลุกจะลุกที่ว่าถึงที่เหมือนว่าไฟไม่เล็กกู
ไปยืนทาคิว เป็นชั่วโมง
มันบอกว่าให้กูเข้าไปอาบน้ำมึงแน่มาสิเนี่ยเมื่อนี้กระตุกใจเอาเอียงเนี่ย
เอาสิบ่ให้อาบ
อุ้ย
ก็ห้องน้ำมันมีห้องให้อาบห้องเดียวนะเอาหัวกับพวกไปเนาะ
อุ้ยแบบไม่ไม่เกรงใจเลยแบบไม่รู้แบบเขาเนี่ยอุ้ย
คันมึงน่าออกมามึงเปิดประตูให้กูไปอาบน้ำพร้อมมึงเลย
เออ
เออถูกอันนี้เว้าถูก
เอาใช่ไหม
แม่นบ่เอา
เออ
ส่วน
อืม
เจ้าของนั่นล่ะไปแซ่อิหยังอยู่ในห้องน้ำเอา
เขาไม่ได้แช่นะเขาแช่
อุ้ย อย่าดู
เอา เราก็มันอยากให้
เฮ็ดหยัง
มันอยากให้พูดคำนี้ไงเลยพูดให้มัน
ไม่ได้แช่แต่
เห็นไหม
เออ
ตำบักหุ่ง
เออ
ตำบักหุ่ง
ไปบอกอยู่รถ
จะบอก
หัวลก
จะบอก
หนึ่งสอง
อยากด้วยเนาะอืม
อยากหยังตำบักหุ่ง
สักเออตำบักหุ่งสักครั้งจะตั้งใจกิน
ไม่หยังมาได้ล้างไงแต่นาง
ตำบักหุ่งหัวหลก
เออ
อยากเรียนไหม
อัน
โอ๊ย
ยั่วมาเถอะยั่วไหม
โอ้ย สัก
ปิดหูแล้วสงสัยเป็นระเบิด
สักครั้งจะเลิกกับมันหัวหน้า
เออบักเสกกับเจนนี่น้ำไหลไหลเลยกูยั่วตะเดียว
จะเลิกกับหัวหน้าใช่ไหม
อืม
กับน้ำไหลไหล
อย่าบอกนะว่าจะเปลี่ยนเบียร์ใหม่
ใจอย่างไงจะมาได้ล้างไงครับ
เอา
ใครมานี่
สิว่าเปลี่ยนที่ไหนเขาขึ้นแท่นแล้วได้ล่ะ
คุณแน่ละอ้าเขาเอาก้อนแล้ว
เอาอีจินนี่หนีแม่
เขาเอาก้อนแล้ว
เอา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 จะได้จะสิมาหากินผัวผู้อื่น บ่ให้ฟังดูผัวผู้ที่เท่าใด
ฮะ
บ่ให้เพิ่นฟังดู
แม่เบิ่งมือ
ผัวผู้ที่เท่าใดบ่ให้เพิ่นฟังดูบ่ให้เขาฟังดูบ่ให้ยายพาฟังดู
ผัวผัวไผ่
เอาขึ้นแท่นแล้วผัวที่ผู้ที่เท่าใดเออ
อ๋อนี่ดิอ๋อ เขา
เป็นผัวผู้ที่เท่าไรของ
เป็นผัว
เป็นผัวผู้ที่เท่าใดของอัน
เรา เธอเป็นหน่อยหัวหน้าเป็นบ่
อยากจะบอกว่า ระดับสุริยา บ่เคยเป็นหน่อยไผ
เออ
เป็นหน่อยแต่พงศกรคนเดียวเท่านั้น หากเขาจะมีคนที่สามที่สี่ก็เรื่องของเขา
อืม
แห้งๆก็กินน้ำกันน่ะ
สิมีแต่ลงท่านแต่ว่าท่านลงเทียบ
ก็ก็มีแต่คน กลุ่มสีกมันมันบ่ได้งามเลย
เบิ่งเจ้าฟัง
มึงเสียบ่
อืม
ค่าตัวมันไม่ได้รับกูรับแทน
รอ เอ้า
ค่ะร้อยห้าร้อย
แสดงว่ามื้อแรกเสียงซอยจูกูแม่นบ่
เบิ่ง
ได้ร้อยกว่า
ฟังบ่ตายก็ย้อนอีกุ้งแห้งเยอรมันนี่ล่ะ
นี่แหละอาจารย์นัก
เจ้า
อืม
ดนตรี บักแขว
แม่นเบิด
ร้อยดูซิลองหยิบสักลูกซิ
แม่นเบิดบ่เอาบ่เด้อ
เอาเครียดในเขา
อีหลีจงอางนิสัยบ่ดีเด้อ
เครียดในเขาอีหลีเครียดในเขามึงมึงฟังกูเครียดในเขาบอกพ่อหาที่ปึ๊บเขาไปอ้อย
อีหลี
อีกแล้วบัดนี้ร้อยองุ่น
เจ้าของ
อืม
เขาเอาเท่าไหร่
เออ
โอ้สร้างมาลอยกินองุ่นพี่น้อง
เอาเท่าไหร่แบบเออ
ร้อย
กาห้องสร้างมันจะจบ
โอ้ย
ร้อยองุ่นค่ะ
เครียดในเขาว่าผมว่าไปนอนนั่
ร้อยองุ่นแล้วหนึ่งค่ะ
เขาไปง้อใช่ไหมง้อเจ้าของ
คู่นี้ คุยกัน
เอาเท่าไหร่มันโจกทง
เออ
คุณ
ถ้าคุยกันเขาเลย
บัดที่เจ้าของมึงแน่บัดที่เจ้าของมึงแน่
อิหยัง
อืมฉันจะเครียดแล้วมื้อนี้
ถามฟัง
อีหลีได้ไหมไฟมาก
ฉันจะเครียดแล้วมื้อนี้บ่ต้องมาเข้าห้องฉัน
ถามฟัง
เออเอาเราแบบผู้ว่าอ่อนอาจารย์นักดนตรีบักแคลปีที่แล้วนะแบบคำมั่นหมดเดี๋ยวเนื้อโจ๊กมาสั่นโจ๊กจะตรงตรงขาดเลย
เออ
มาอีหันจังไหนจังแบบมีส่วนร่วมน้ำเขานั่งที่แตกมามา
เอามาร้อยมากองุ่นไม่น้อง เขาคุยกันแต่ว่ามาร้อยกินมากองุ่น
โอ้ สัวคักเอาเว้าเว้าสู่เพิ่นเว้าสู่เพิ่นฟังซะก่อนผัวผู้ที่เท่าใดของอั่นสาวจงอาง
คน อันนี้คนที่สองครับ
คน
อยู่ได้กันมาสามปีไม่เคยซี่สักครั้งครับ ในในน้ำผัวซื้อ
เนาะ
อันนี้เนี่ยอย่าบอกนะ
พี่ผู้พี่ผู้ก็ได้กันตลอด
อย่าบอกนะ
เนาะ
สวัสดีครับ
ผัวผู้ที่เท่าใดนี่
นั่นอีหลีเห็นบ่
ไผ
ๆมึงลองจากกูมึงลองจากกูมึงคนที่สาม
เอาแต่งตั้งให้ผู้ที่เท่าใด
เออคนที่สามครับ
คนที่สาม
บ่แม่น
รู้จักกันปีเดียวบริษัทเทียนมา
แมน
ผู้ที่สามจั่งใดจื่อบ่ได้แล้วผัว
โอ้จื้อบ่ได้
ผู้ที่สิบหก
ป้านึกว่ามันเป็นคนที่สามมาแมน
โอ้มัน
เข้าใจผิดแล้ว
ผู้ที่สิบหกแหม
คอยผัวเจ้าผู้ที่สิบหก
เสก เสกเสกเสกแต่ว่าคบกับตัวอังดีนะ
เดส
ปีที่แล้วอาจารย์นักดนตรีเครียดให้เขา
เออ
บ่ให้เงินเขาเขาไปง้อแบบนี้จับแขนเจ้าของ
เออ เออ
นี่
เอาเท่าใด
นี่แน่นี่แน่
เลิศ
กลายเป็นจงอาง
<laughs> มาแล้ว
ฉันบ่เคยจกให้จักเทื่อฉันมีแต่บอกว่าไปเบิกเอาเลยค่าตัวฉันน่ะ
เสียกู
อีนี่อีนี่มันเครือข่ายเดียวกันกับไม่ยไล่ผู้เลิกชม
เออ
มึงสิไปว่าหยังแม่ใหญ่ไล่อีขี้ข้าแม่ใหญ่ไฝทองยองใหญ่หั่นน่ะ
ปลอดภัยไร้กังวล
เออไฝทองยองใหญ่หั่น
ไม่ไม่อยากว่าออกซื้อเนาะไม่อยากว่าไม่อยากว่าไม่อยากว่าออกซื้อมาไหน
เออ พุ่นน่ะโอ๊ยตีเนียนเนาะสร้างเราบ่องุ่นพี่น้องเอ้ยขี้ข้าเขาเขานั่งบังอยู่บ่ได้ก็ไปลักจกกินของเขาพุ่นมันอิหยังบัดนี้ห่อหยังบัดนี้ลักห่อหยังเขา
ไอ้เป็นโรคกระเพาะ
ฮะลักห่อหยังของเขาบัดนี้
เพราะรัก
ลัก โอ๊ย
เพราะรัก
ครัวนี่นะครัวอภิมหาบ่มีหยังมีแต่ไปหาลักอยู่ลักกินเบิ่งพี่น้องเบิ่งพุ่น
ไปยัง
เขาเอามาวางไว้เบิ่งดูเบิ่งลักมาม่าเขาพี่น้อง
โอ้ยเพิ่นมาแจกน้ำท่วม
โอ้
หน้าบ้านมึงถ่วม
ท่วมห้องน้ำไฟฟ้าอยู่นี่
โอ้ยสิเว้าหยังเนาะท่วมห้องน้ำอยู่โถส้วมแม่งบ่บกจักเทื่อตั่วโพดแล้วพี่น้อง
ผมก็เอาผมก็เอาเมื่อกี้นี่
อื้อ
สวัสดีค่ะ
บ่รู้เรื่องหยังบักหำน้อยเอ้ย
เพื่อนผมก็เอามาส่งเมื่อกี้
เขาเว้าพื้นจะว่าบ่ร้อนแหลก
กับลูกสาวเดี๋ยวให้ลูกสาว
เนาะ
แม่ออสวัสดีจ้า
โอ๊ยบ่รู้เรื่องอิหยัง
จ้าแม่
พระเอกข้อยมีหมา
หลานมันมีโจรลักของอยู่ในถุงเสีย
โอ้นี่บ่ที่เพิ่นมาแจกแต่ว่าบัดนี้อั่น
มีโจรลัก
เออตั้งเป็น
โจรลักลักเอา
ครัวเรือนนี่ตั้งเป็นเอออีอ้วนๆแฮ่งสำคัญพู้นย่างไปโลดลอยบักองุ่นเขาบ่แป๊บโลด
แบ่งในเด้อนี่ส้มสุ่ม
อืม พุ่นทั้งกินทั้งตีบัดนี้
โอ้บอแม่บ้านนี่มันขมพอดีมันแซ่บ
เออ เออ
แม่ว่ามันกลมกล่อมพอดีเขากินกับพริกเกลือมันสิพอดีเลยนี่
แม่ว่าท่านจัว
แม่บอกท่านให้จบ
แม่ว่าท่านจัวแม่ว่าครึ่งนึงเขาก็เลย
แม่บ่ได้เว้ายังไงเสียหายแม่ว่า จ้ามันสมพอดีถ้าเราจิ้มพริกเกลือที่มีรสอมหวานนิด
เออ เบิ่งฉันสิเว้าสู่ฟังเด้อคำว่าไฟทอดนี่คือตอแหล
แม่ว่ามันอร่อยกลมกล่อม
มันแสบบ่กินเข้าไปบ่
เบิ่งดูบัดนี้
แฟนครับมันก็ซื้อมาให้กินไปรวดมันยัง
เออ
ตีนั่นตีนี่เดี๋ยวมันยังอยู่นี่
เออ
วันไหนมันจะปากเนี่ย
มันจะหัวหน้าตัว
พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งลิงกินบักขามเด้อ
ได้แบบของไอ้
ปกติมันกินหมากกระเบาแม่นบ่
ก็ออดจัดมาได้
อืม
อัน
อันนี้ผัวข่อย
อีกจะได้จะว่า
ว่า
อันนี้สังเกตจากกล้วยรู้จักว่าของไผ่พนา
อ๋อ
ออดแม่
ใส่มันเป็นจังได
อันนี้
ย่อมบ่ได้เด้
อันนี้ไม่ตู
โอ้มันมีตา โอ้นี่มันมีตาสัญลักษณ์มาจากอันบุงอันกุมภาวะอันนี้มาจากสวน
เดี๋ยวต้องให้
เออ
ต้องให้มามี
ของแท้ของจริงต้องมีลิงอยู่ข้างซอง
เออ
เออมะขามแช่อิ่มของแท้ของจริงต้องมีลิงอยู่ข้างซอง
มามีมามี
เพราะแม่ลิงก็ต้องกินด้วย
เออ
มามีกินมันอร่อยไหมมามี
แม่เขาไม่ให้อันนั้นนะ
แม่ลิง
อืมเขาไม่ให้คายเมล็ดแม่ มันคายเมล็ดไม่ได้ มันคายมันมันกินได้ทั้งเมล็ดกินเข้าไป มันกินได้ทั้งเมล็ด เออ
ฉันจะทายยัง
เอาเบิงว่าแต่เขา
ฉันไม่ได้ทายยืดเยื้อคือเธอดิ
ว่า ว่าแต่เขาพี่น้องเอ้ย
ฉันทายเอาจุด ฉันไม่ได้ทายยืดเยื้อคือเธอเธอในทายพำเพื่อทายยืดเยื้อแล้วว่า
ว่าแต่เขา
เขาถ่ายเอาเฉพาะช็อตเด็ดๆช็อตเด็ดๆแล้วไปตัดต่อใส่กัน
เอาอันนี้คือบรรยากาศของจริงแหมเขาตีแผ่สังคมแหม ไปแล้วค่ะพี่น้องซ้อมต่อแล้วคุณ
ยุกิ